หมอธีระเผยเหตุผลที่คนยังลังเลเรื่องวัคซีน หมอธีระระบุผ่านเฟซบุ๊กข้อความว่าเรื่องวัคซีน Hesitancy นั้นเป็นเหมือนกันทั่วโลก แต่หากเราสังเกตกันในประเทศจะพบว่าคนไทยเรานั้นน่ารักมาก เพราะส่วนใหญ่ล้วนตื่นตัวขวนขวาย ทำทุกวิถีทางที่จะเข้าถึงวัคซีน เพื่อป้องกันตนเองและคนที่เรารัก ดังที่เห็นจากข่าวกันไปเข้าฉีดวัคซีนอย่างหนาแน่นในจุดฉีดวัคซีนอยู่เป็นประจำ จะมีสักกี่ประเทศในโลกที่จะมีคนมากมายยินยอมยินดีและสมัครใจ ทุบกระปุกควักกระเป๋า เพื่อจองวัคซีนให้กับตนเองและครอบครัว แถมหลายคนหลายครอบครัว เกรงว่าจะไม่ได้ จึงยอมจองหลายที่ด้วยซ้ำไป ทางทางที่ตามหลักแล้วการป้องกันโรคนั้น เป็นบริการพื้นฐานที่ประชาชนควรได้รับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยมีประสิทธิภาพทั่วถึง ทันต่อเวลา ดังนั้นเมื่อเห็นปรากฏการณ์ที่ผ่านมา จึงสะท้อนให้เห็นว่าเหตุผลที่คนจะลังเลไม่แน่ใจ หรือตัดสินใจไม่รับคงหนีไม่พ้นว่าจะต้องมาจากเหตุผลข้อใดข้อหนึ่ง หรือหลายข้อรวมกัน ปัญหาวิกฤตอื่นๆทั่วโลกนั้น เคยได้รับการวิเคราะห์จากนักวิชาการ และชี้ให้เห็นว่าเกิดขึ้นจากการที่โลกตกอยู่ สถานะที่เรียกว่าผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อน และคลุมเครือไม่ชัดเจน หากผนวกทั้งสองเรื่องที่เล่าให้ฟังแล้วถ้าประเทศต่างๆทั่วโลกที่เจอปัญหา Hesitancy อยากชวนให้ทุกคนมารับวัคซีน สิ่งที่ควรทำคือ หนึ่ง ทบทวนนโยบายและมาตรการจัดซื้อจัดหา และใช้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัย โดยใช้ข้อมูลวิชาการมาตรฐานสากล เป็นที่ยอมรับของสากลโลก วงเล็บประสิทธิภาพ สอง แจกจ่ายวัคซีนนั้นไปยังทุกพื้นที่อย่างทั่วถึง เพียงพอต่อความต้องการของทุกคนและทันที ทั่วถึงและทันเวลาสาม ปรับระบบและกลไกต่างๆ ตั้งแต่ระดับนโยบายและวิชาการ ให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ สาธารณชนสามารถเข้าถึงรายละเอียดทุกอย่างอย่างชัดเจน โดยประยุกต์ต่อยอดจากที่เห็นในระบบของประเทศพัฒนาแล้วเช่น ยู เอส เอฟ ดี เอ ยู เอส ซี ดี ซี อี เอ็ม เอ อี ซี ดี ซี ที่จะช่วยทำให้ลดเรื่อง ก็จะช่วยทำให้ลดเรื่องความผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนและคลุมเครือไปได้ไม่มากก็น้อยแนวทางข้างต้นนั้นย่อมเป็นทั้งทางด้านวิชาการและการสร้างความเชื่อมั่น ผ่านการทำให้เกิดกลไกนโยบายวิชาการและระบบบริการที่เป็นที่ไว้วางใจ ส่วนเรื่องการจูงใจโดยใช้แนวคิดด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเช่น การสะกดพฤติกรรมก็สามารถนำมาใช้เสริมได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเน้นย้ำอีกครั้งว่าวัคซีนนั้นสำคัญ ช่วยลดโอกาสป่วยรุนแรง ลดโอกาสเสียชีวิตได้ แต่ยังสามารถติดเชื้อได้ อาจป่วยและเสียชีวิตได้ด้วย และแพร่เชื้อให้คนรอบข้างได้ สิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้คือ ต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็จำเป็นต้องป้องกันตัวอย่างเคร่งครัดใส่หน้ากากนะครับ และเว้นระยะห่างจากคนอื่น สองเรื่องนี้จำเป็นอย่างยิ่ง ด้วยรักและห่วงใย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ